ให้เจ้าพ้อทางใหม่ ฮักเพิ่นสาเด้อนาง มื้อนี้เมิดหน้าที่ของอ้ายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอ้าย ให้จำอ้ายในนามผู้มาส่งทาง ได้มาสู่เคียงทางเพียงชั่วคราว สิบ่คิดต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพ้อทางใหม่ ฮักเพิ่นซา เด้อนาง มื้อนี้เมิดหน้าที่ของอ้ายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่มา บ่แม่นอ้าย อุ้ยม่วนบ่ครับ
ม่วน
<laughs> ผมคนพิการตาบอดครับ
ครับพี่น้อง
ร้องเพลงหากินเหรอครับ
<coughs> อั่น มาทางในก่อนครับ มา อั่น มุดทางหลังจักหน่อยครับ มันจั่งบ่ถูกฝน
เออมีผมมีหน้าปกด้วยครับเนี่ย
โอ้ <chuckles> บ่ครับ มุดเข้ามาทางหลังจักหน่อยนี่ครับ มันเป็น มันเป็นแป้นนี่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 
ใช่ครับ อันอันนี้นั่งร้านบ่ครับ
นี่แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น มุดเข้ามาจักหน่อยครับ มันจั่งบ่ถูกฝน
ผมตะกี้ผมก็ไปนำหมอลำครับตอนผมตาดี
นั่นล่ะครับมุด มุด มุดเลยครับ มุดเลยมุดเลยแม่นแม่นแม่น
มุดนี่บ่ครับ ขอบคุณเลยครับ
นั่นล่ะครับ
ตะกี้ผมก็ไปนำหมอลำเหรอครับ
นี่ล่ะมันจั่งบ่มีฝน
ตะกี้ผมอยู่นำระเบียบไหมครับ ตอนผมตาดี
นี่ครับ ทางหน้านี่ก็นั่งได้ครับ มันเป็นเหล็ก
ไอ้ตอนผมตาดีผมไปนำระเบียบครับ
เอามือซาวมันถูกเหล็กนะครับ
นะครับ
นั่นล่ะเหล็กนั่งได้ นั่งได้
นั่งได้บ่ครับ
แม่นแม่นนั่งได้
โอ้อ๋อมันมันมีอิหยังบ่จัง
บ่มีครับ
โอ้ครับผม
มี มีแป้นแต่ว่ามันสูงอยู่ มันหลบฝนได้
เออ
นั่น นี่นั่งได้
อืม
แม่น
เด็กน้อยเอื้อนผมเข้ามาละ เอื้อนเข้ามาไอ้ไอ้คือบ่เข้ามาโอมไปตากหยังฝนมันไม่หยังบ่ไอ้เอ้ยผมก็ได้ แต่กี้ผมก็อยู่นำระเบียบนำสมจิตบัวทอง
โอ้ โอ้
เป็นหมอลำเพื่อนล่ะผม
ครับ
เสียงผมใส่ได้บ่ครับ
บัดนี้ ไปเฮ็ดอิหยังครับ
ใช่
ทินเนอร์คือได้เล่นเข้า
ผมไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ครับ
โอ้ เฟอร์นิเจอร์
ครับ
ทินเนอร์ก็เลยดอน
แม่นขวบสายตาทั้งสองตาเลยครับ
โอ
แม่นสิถือข้างเดียวค่อย
้ย แสดง
จักกรรมจักเวรหยังบ่เอ้ยสิบกว่าปีแล้วผม
สิบกว่าปีแล้วบ่ครับ
นอนใหม่ตอนบอดใหม่ๆผมนอนไห้ขี้ขาดแต่เจ้าของ ผมก็เลยทำใจได้
ครับ สู้ไปเด้ออ้ายเอ้ย ชีวิตคนเรา
คนร้อยเอ็ดเราบุญใจคนใจบุญก็หลาย
ครับ
คนภาคอีสานเราใจบุญก็หลาย เพิ่นผู้เพิ่นเหลือตนเอาเงินใส่มือให้ไหมครับ
ครับ อันนี้ท่าหมอลำเล่นบ่ครับนี่
ครับผมมันยังจะไปติด อือ
<laughs>
ผมก็บ่กินเหล้ากินเบียร์เลยครับสูบแต่ยา
อืม
ผมมักม่วน ผมมักม่วนมาแต่ใดแต่กี้ผมก็ร้องนำสมจิตบ่อทอง
ครับ
ไปนำสมจิตไปนำประถม
โอ้แต่แต่กี้อยู่สมจิตบ่อทองอยู่ประถม
ไปนำอั่นประถมแหลมมะลงอิหยังแหน่อั่นระเบียบวาทะศิลป์
ครับ
ก็แต่งชุดเพชรขึ้นล่ะผมก็ได้
นี่แหล้วครับ
หน้าตาแต่กี้ผมบ่ขี้ร้ายจั่งซี้แต่กี้ผมผู้น้อยกว่านี้อยู่
โอ๊ย เดี๋ยวนี้ก็ผู้น้อยตั่วล่ะ บ่ได้ใหญ่เดะ
แม่นบ่ครับพอดีบ่ครับ
ครับพอดีครับ พอดี จักหน่อยเพิ่นก็สิเล่นดอกครับ ฝนซาแล้วล่ะ
เสียงผมใช้ได้บ่ครับผมร้อง
ฮ้วย ม่วนเติบอยู่แหล้วครับ
อืม
<chuckles>
อ้อนดีบ่ครับเสียงอ้อนบ่
<chuckles>
ลูกคอมีอยู่บ่
ได้อยู่อ้ายได้อยู่
ลูกคอก็ได้
ได้อยู่
พอได้อยู่แม่นบ่ครับ
พอได้อยู่ครับ
ผมก็ไปนำหมอลำล่ะครับแต่กี้
ครับ โอ้ย พี่น้อง เพิ่น อ้ายเพิ่นพิการทางสายตาครับ
แคนชุดใหม่นี่ผมหัดอยู่นำวิทยุผมร้องอยู่เรือน
จบแบบบ่เท่ได้บ่ จบแบบเท่เท่ก่อนน่ะ
ได้อยู่ครับอืมเป็นนี่เด้ตัวจริงเพิ่นมาร้องอยู่นี่แหละ
เอ้า เพิ่นก็ร้องไปแล้ว เพิ่นก็อยากฟังอ้ายร้องเนาะ จบแบบเท่เท่เนาะ
มันก็โดนแล้วผมก็ลืมแล้ว
มันทำ
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์
แม่นแม่น
เสียงผมใสบ่อ้าย
ใสใสอ้าย ใส
อืมพอฟังอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ โอ้ย พี่น้อง เห็นเพิ่นตากฝนอยู่ก็เลยบอกให้เพิ่นมาหลบฝนครับพี่น้อง
เสียงอ้ายเป็นตารูปหล่อเนาะอ้าย
เพิ่นนั่ง อั่น อยู่หน้าลำเพิ่นนั่งอยู่หน้าลำโพง
เจ้าได้เมียไป อ้ายเจ้าได้เมียไป
โอ๊ย บ่ครับ เอาเจ้าของ
เจ้าเป็นคอนวอยบ่
เอาเจ้าของให้รอดก่อน
หรือเจ้าเป็นนักร้องอ้ายเจ้าเป็นนักร้องบ่
อือ เป็นนักร้องนี่ล่ะครับ
โอ้โฮเอาเอาเสียงเจ้าบ่นี่
เป็นคอนวอยว่าซั้นนั่นไฟมาแล้ว
หวัดดีครับอ้าย
ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว
มาแล้วบ่ครับโอ้ได้ม่วนแล้วบัดนี้
เพิ่นนี่ไฟแล้ว มัน
อ้ายก็เป็นนักร้องติโอ๊
เออพอได้อยู่ครับ
ย
พอได้อยู่
โอ้เอาเพลงของเจ้าบ่เจ้าแบบเท่
บ่ล่ะ
เจ้าเอาเพลงของเจ้าเพลงหยัง
บ่มีครับ บ่ทันมีเพลง <chuckles>
โอ้เจ้าอั่นร้องนำเพลงตลาดซื่อ
ร้อง แม่น ร้องประดับวงเพิ่นซื่อซื่อ
เสียงเจ้าก็ดีอยู่ตั่วล่ะเออผมฟังเสียงเจ้าอยู่เออเจ้าร้องอิหยังเกาะหลงมักเมียเขานั่นบ่
บ่ บ่ได้ร้อง
เอ้า
บ่ร้องครับ บ่ได้ร้อง
อันคือเพิ่นจ้างมาสามแสนกว่า
บ่ทันได้ขึ้นร้องจักเพลงอยู่ ฝนตกก่อน
อ้ายสิขึ้นร้องอยู่แม่นบ่ครับ
ท่ารำล่ะ
ผมให้กำลังใจเด้ออ้ายเด้อ
ขอบคุณครับ
เสียงอ้ายเป็นตาดีอยู่ดอก
กำลังใจเช่นกันครับ
ครับผม
มาเบิ่ง มาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำเนาะ
แต่ว่าเสียงผมก็บ่แม่น เสียงผมร้องเพลงบ่แม่นขี้ร้ายอยู่เดะเสียงดีอยู่เดะผมบ่ได้ญ้องเจ้าของเสียงใสก็ร้องง่ายแหมบ่เมื่อยแหมครับ
ว้าย แม่นครับ
แต่ว่าร้องใส่ไมค์บ่ได้ออกเสียงที่
<chuckles>
ร้องใส่ไมค์มันดูดไมค์
แม่นบ่
เพลงค่อยค่อยมันก็ อั่น ได้ยินเสียงหรอก
โอ๊ย พี่น้องท่าฝนเซาพี่น้อง ตอนนี้ไฟเวทีเปิดแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าหลังร้านก็ยังมืดคือเก่าพี่น้อง หลังร้านไฟตัด
ผมก็
หลังร้านเพิ่นหลังร้านเพิ่นตัดไฟพี่น้องเบิ่งแหน่มืดเบิด
ออกงานนอกมาหลายคือกันล่ะไปนำ อ้ายหมอลำซิ่งเลาไอ้แดงน้อยอินเทอร์เน็ตรู้จักไอ้แดงน้อยอินเทอร์เน็ตบ่ครับ
บ่ครับ เกิดบ่ทัน <chuckles>
อ้ายก็เป็นหมอลำตั่วหนิโอ้ยให้กำลังใจเด้ออ้ายเด้อ
ขอบคุณครับ
ร้องให้ผมเต้นแหน่เอาอิหยังก็เอาที่สบายใจให้ผม อั่น เต้นแหน่เด้อ
โอ๊ย มีอยู่ดอกครับเบิดเท่านั้น
อืมถ้าผมมีเงินผมสิให้อ้ายให้ทิปอ้ายอยู่ อืมก็นี่ขอแม่ป้าขอแม่ป้าได้ผมย่างมาแต่บ้านหนองดู่พู้นเดะนี่
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง มาม่วน ย่างมาบ่ครับ
นั่งรถมันครับผมตาบอด
ป๊าด ย่างมาจักโลครับนี่
บ่รู้แหล้วมาแต่บ้านหนองดู่มาบ้านขามอ้อมมาเข้าบ้านอีเตี้ยมาฮอด
โอ้ ผมล่ะบ่รู้ บ่ บ่แม่นคนทางนี้เนาะ ผมล่ะบ่รู้ว่ามันจักโล
อ้ายคนจังหวัดใด
ศรีสะเกษครับ
โอ้ศรีสะเกษบ่ครับ
แม่น
อืม
แสดงว่าหลายบ้าน สามสี่บ้านอยู่เดะนี่
อืม
ป๊าด ย่างมาสามสี่บ้าน
เสียงอ้ายก็เป็นตาดีอยู่ดอกฟังเสียงเว้าเจ้าแล้วเสียงเจ้ามีเสน่ห์ตั่วหนิ
อือ
โอ้ร่ำรวยไปหน้าตั่วเจ้าผมเบิ่งแล้วอืมผมก็มีของดีคือกันเดะอ้าย
ขอบคุณครับ โอ้สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ
อ้ายผมก็มีของดีติดตัวอยู่เดะ
ของดีอะไรครับ
อืมพระผมนี่ล่ะ
บ่เป็นหยัง <chuckles>
หลวงปู่คูณ
นั่นล่ะ มีหลวงปู่คูณ มีดีแล้วตั่วมีของ
กับ อั่นหลวงปู่โต
ดีแล้วตั่วมีเพิ่น
กับหลวงปู่โตมีแต่คนถามซื้อผมผมบ่ขาย
ปก ดีแล้วตั่วผม เพิ่นปกปักรักษาเนาะ
กับ รห้าผมก็มี
ครับครับ ครับ
ผมเพิ่นมาถามซื้ออยู่ผมบ่ขาย
ครับ ดีแล้วครับ เอาไว้นำเจ้าของนั่นล่ะ
เพิ่นปกปักรักษาเจ้าของเนาะ
ของรักษาเจ้าของ แม่นแม่น เอ้า จักหน่อยก็สิบึ้มบั้มดอก
ผมก็เตาะไปนำข้างทางไปเรื่อยเรื่อยล่ะรถจั่งบ่ตำรถก็แล่นไปวุ่นวันวุ่นวันไปผมบ่ย้านดอกแต่ว่าผมก็ถูกรถชนแขนหักเที่ยหนึ่งแล้ว
<chuckles> ก็ระ
ปังเลยแขนหัก
ก็ระวังแหน่เด้อครับ ระวังเอา ระวังเอาครับ
ผมก็เป็นลูกกำพร้าอ้ายเอ้ยผมก็ดาย
ห่าลางคันก็
แม่ก็
เขาบ่เห็นเราเดะ
ผูกคอตายหนีจาก
โอ้ยเนาะ
พ่อไปเอาเมียใหม่ยายก็ตายหนีจากพ่อใหญ่ก็ตายหนีจากเหลือแต่น้องชายกับผมนั่นกับพ่อ
ครับ
พ่อใครอยู่พ่ออยู่บ้านขามพ่ออยู่ใกล้อยู่เมืองพ่อเมืองผมได้ซื้อแล้วซื้อยาสูบให้ผมไหมครับซื้อให้ยาพันให้ผมสูบ
โอ้
แล้วไปขายสาดขายเสียน้ำมันจั่งซี้ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่กี้ผมก็ไปขายสาดน้ำเสียน้ำมันนำพ่อคือกันครับ เทิง อั่น ร้องเพลง อั่น เทิงขายมุ้งขายหยัง อั่น ร้องสู่เขา เขาเจ้าฟังเพิ่นก็ตบมือแตกสวด ได้ยินเสียงผม
อืม ครับ จั่งซั้น
แต่กี้ผมก็หัดร้องใหม่ใหม่นำร้านอาหาร ร้านเจ๊พร เพิ่นได้ยินเสียงผมร้องเพลงเพิ่นเลยมาเอิ้นอยู่เรือนไปร้อง
อืม
ว่าเสียงผมผ่านอยู่
ครับ
แต่กี้ผมก็
อ้าว คือ
โซน ๆ ไปลำลูกกา อีสานบ้านนาบ่ เพิ่นว่าทดสอบเสียงลองเสียงก่อนจั่งสิ อั่น รับเข้าร้องเพลง เพิ่นฟังเสียงผม อั่น เพิ่นรับผมเข้าเลย
ครับ
ร้องเพลงเดียวแหมครับ
ครับ
ผมว่า เอ้อ เสียงผ่านอยู่ตั่ว อั่น นายจักรกฤษว่าซั้นว่า เจ้าของร้านแหมครับ เพิ่นให้ค่าแรงผมห้าร้อยแหมครับ แต่กี้ไผรุ่งโรจน์ไปหั้น สายัณห์ อั่น เอม พัชรา ดอกรักเมืองมาลาไปหั้นแหมครับ มีแต่นักร้องดังดังไปหั้นแหมครับ ไปไสล่ะอ้าย
อืม อยู่นี่ล่ะครับ
อ้าย
อยู่นี่ล่ะ
โอ้ เจ้าฟังอยู่บ่
<coughs> ฟังอยู่ครับ
อืม เอ้อ หน้าตาเดี๋ยวนี้ผมเป็นผู้จั่งใดบุอ้ายเอ้ย บ่เห็นเจ้าของ
โอ้ ก็ไคแหน่อยู่ครับ
ก็พอใช้ได้อยู่เนาะอ้ายเนาะ
<chuckles>
แต่ว่าหน้าตาผมสิเฒ่ากว่าเจ้าอยู่ดอก ผมสูบยาหลาย
โอ๊ยเนาะ
อ้ายบ่สูบยาแม่นบ่
บ่ครับ
โอ้ เจ้ารักษาเสียงจ้ะ
สู้สู้เอาเด้อ จักหน่อยก็บึ้มบั้มดอกครับ
ครับ
สู้สู้เอาเด้อ เดี๋ยวขออนุญาต อั่น
ขอเพลงเอาที่สบายใจให้ได้เด้อ
<coughs>
ร้องให้ผมฟังกันได้
ครับครับ มีคนร้องอยู่
โอ้
เดี๋ยวขอไปหา ทับหน้าแต่งตัวก่อนเด้อครับ
ครับผม
จักหน่อยก็สิ เอาหลบฝนอยู่นี่ล่ะครับ ว่างหั้นเห็นเพิ่นตากฝนอยู่
โชคมั่นๆได้เด้อ
พี่น้อง สาธุครับสาธุ
ครับผม ให้ได้ทิปหลายหลาย
ให้เพิ่นตากฝนอยู่ ให้เพิ่นมาหลบฝนอยู่ใต้ร้านพี่น้อง ครับครับครับ
ฝนตะดีก็ก่อนเพิ่นจั่งสิเล่นไฟมาแล้วมั้งครับ
ครับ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 
อั่น บ่แม่นเพิ่นเมียหมดแล้ว
ยังอยู่ ยังแม่ค้าอยู่ <chuckles>
ยังอยู่นำแม่ค้าอยู่
กับคนในบ้านล่ะครับ อยู่ในศาลาพู้นล่ะ เอ้า สู้สู้เด้ออ้ายเด้อ ม่วนม่วนนำกันครับมื้อนี้ที่อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด
สอดแจ้งคือกันล่ะครับ
นะครับ สำหรับ
ออกกำลังกาย
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาสอบถามครับว่า ว่าแต่เสียงอิหยังดอกดังเข้าไปในเต็นท์ก็เลยย่างออกมาส่องเบิ่ง บ่ได้แท้เสียงอ้ายเพิ่นเนาะ พี่น้องเนาะ เอ้า สู้สู้กันไปครับพี่น้องครับ พี่อ้ายเพิ่นก็พิการทางสายตาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาม่วนมาม่วน ย่างว่า ย่างมาสามสี่บ้านว่าซั้นพี่น้อง เอ้า ให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เออ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ จั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ มาแล้ว ไฟมาแล้ว
ฉากแรกเลย